สวัสดีค่ะ Around me วันนี้อยากชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันกับทริปพิเศษของเรา MDC Muster Victoria 2025 นะคะ การเดินทางวันนี้ออกจากบ้านที่ซาร์ฟิลด์ตั้งแต่เช้าบรรยากาศระหว่างทางสดชื่นมาก สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าฟาร์มและเนินเขาสวยๆ วันนี้เราผ่านหลายเมืองเลยเบรนสเดล เมืองใหญ่ใกล้บ้านคึกคักด้วยร้านค้าและปั๊มน้ำมันนะคะ เสียดายไม่ได้ถ่ายภาพมาให้ดูลัดเลาะไปที่เมืองสตาร์ทฟอร์ดนะคะ เมืองเล็กริมน้ำเงียบสงบและสวยงามนะคะ แล้วเราก็ผ่าน มาฟรานะคะ เมืองเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านพิพิธภัณฑ์ วันหลังจะพาแวะชมนะคะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาถึงเมืองเกรนแม็กกี้นะคะ ที่รายล้อมด้วยเขื่อนและทะเลสาบใหญ่นะคะ จากตรงนี้ถนนจะเริ่มคดเคี้ยวลัดเลาะเข้าสู่หุบเขา จนมาถึงมอนทานาออนเดอะแมคคาลิสเตอร์นะคะ สำเนียงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยนะคะ แต่แลกมาด้วยวิวภูเขาแม่น้ำและความเงียบสงบที่หาไม่ที่ไหนไม่ได้นะคะ ดูภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ งาน MDC Muster เริ่มต้นขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้รถแคมเปอร์ของ MDC ได้มาเจอกัน แบ่งปันประสบการณ์ แสดงศักยภาพของรถในสถานการณ์จริงนะคะ และสร้างชุมชนของคนรักการเดินทาง งานเริ่มแรกจัดในรัฐควีนส์แลนด์และได้รับเสียงตอบรับดีมากจนในปีนี้นะคะ 2025 MDC จัดขึ้นที่รัฐวิกตอเรียเป็นครั้งแรก ถือเป็นโอกาสพิเศษที่หลายๆคนตั้งตารอนะคะ อันนี้คือบรรยากาศที่เรามาถึงแคมป์นะคะ จะเห็นรถแคมเปอร์หลากหลายรุ่นนะคะ ถูกเรียงรายอย่างสวยงาม บางคันมีการตกแต่งเพิ่มเติม บางคันพร้อมใช้งานแบบเรียบง่าย ตอนนี้เรากำลังหาอยู่ว่า เราจะจอดแล้วก็ตั้งแคมป์ตรงไหนดีนะคะ จริงๆเขาให้มีการจองมาก่อน แต่การจองเนี่ยจะให้เลือกแค่ว่า จองแบบที่ไม่เอา power นะคะ หมายถึงชาร์จ ตรงนั้น ก็จะอยู่ตรงริมน้ำ ซึ่งเราไม่รู้เนาะ ถ้าเรารู้ว่าโอเค ถ้าจองริมน้ำได้ เราก็อยากจองริมน้ำ แต่ทีนี้เราเลือกที่จะจองแบบที่มันมีตัวชาร์จไฟได้นะคะ เราก็ต้องไปหาจุดที่มีชาร์จไฟนะคะ ซึ่งคุณพอนะคะ ก็จองเอาไว้ ในเบอร์ 21 นะคะ เดี๋ยวเรา จะกลับไปจุดที่ตั้งแคมป์นะคะ ระหว่างนี้ก็ เดินดูทักทาย ผู้คนนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วจะ friendly มากๆเลยนะคะ เนี่ยกลุ่มจับกลุ่มคุยกันทักทายไม่มีใครรู้จักกันมาก่อนเลยต่างคนต่างมา แค่ใช้ MDC เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศแม่น้ำรอบๆ น้ำสูงมาก แล้วก็เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ดูน้ำไหลค่อนข้างแรงเลย ที่นี่สถานที่จัดงานนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆอีกทีหนึ่ง อันนี้ดูบรรยากาศ เรามาถึงช่วง น่าจะบ่ายสองบ่ายสามนะคะ อากาศกำลังดี จะเห็นว่ารถเนี่ยมีทั้งคันเล็กคันใหญ่นะคะ หลากหลายรุ่นมากๆ ภูเขาแบบยังเต็มไปด้วยต้นไม้ เขียวขจีมากๆเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำกันนะคะ เขาจะมีช่วงเวลาปิดด้วยนะ เพราะฉะนั้นงดใช้ 1 ชั่วโมงเพื่อให้เขาทำความสะอาดนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกห้องน้ำนะคะ เขาจะมีต้นไม้ เหมือนบังเอาไว้อะเนาะ เวลาคนเดินเข้าออกนะคะ เขาจะมีห้องน้ำสำหรับ คนพิการหรือว่าผู้สูงอายุต่างหากข้างนอกด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้เขาล็อกไว้ เดี๋ยวพาไปดูข้างในในห้องน้ำหญิงกันนะคะ ค่อนข้างอบอุ่นเลยแหละ เข้ามาในห้องน้ำ สะอาดมากทุกคน จะมี ห้องส้วมเนาะอยู่4ห้องนะคะ จะสะอาดพื้นเขาจะไม่ค่อยเปียกนะคะ เพราะเขาจะไม่มี ที่ฉีดก้นเหมือนบ้านเราเนาะ มันก็เลยทำให้พื้นแห้งมากเลยนะคะ อ่างล้างหน้าจะสังเกตว่าเขามีเหมือนฟองน้ำวางไว้ให้ ก็คือใช้เสร็จก็คือให้เช็ดทำความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะคะ 4 ห้องเช่นเดียวกัน ซึ่งห้องอาบน้ำเนี่ยเขาจะเขียนป้ายติดไว้เลยนะว่า ถ้าไม่สามารถรับผิดชอบ ทำความสะอาดหลังจากอาบน้ำได้แล้ว กรุณาอย่าอาบ เป็นไงล่ะ ส่วนใหญ่เราก็สะอาดนะที่เราอยู่นอนมา3คืนนะคะ ก็สะอาดทุกวันเลย ก็แสดงว่าทุกคนมีความรับผิดชอบ อันนี้คือจุดที่เราตั้งแคมป์นะคะ หมายเลข 21 นะคะ รถของเราจะเป็นรถรุ่น Ford 9 Plus นะคะ คันเล็กๆกระทัดรัด เหมาะกับการเดินทาง2คนนะคะ ถึงจะเล็กแต่ก็ใช้งานได้สะดวกมากเลย หลังจากติดตั้งอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เดินไป ถ่ายรูปรอบๆบริเวณก่อนที่จะค่ำนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมา ตั้งแคมป์ให้เสร็จ เพราะว่าเราอยากจะ เพิ่มพื้นที่ ข้างๆแคมป์เราด้วยเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะทำเหมือนห้อง เอ็กซ์ตร้านะคะ ก็คือเหมือนเพิ่มพื้นที่ ในการใช้สอยนะคะ อันนี้จะทำเป็นวิดีโอเร็วๆนิดนึง ปูพื้นเสร็จแล้วเราก็มาตั้งเหมือนเป็นแบบเหมือนกำแพงอะ เหมือนเป็นผนังอะ เป็นผนัง อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ไปแคมปิ้ง 2-3 ครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยตั้งตัว วอลตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็คือจะลองเพราะว่าเห็นคันอื่นเขาตั้งกัน ซึ่งเราก็ว่ามันก็สะดวกดี เพราะรถเรามันคันเล็กอะเนาะ ถ้าเราตั้ง เหมือนห้องอะถ้าเป็นห้องกั้นเข้ามาอีกอะเราก็จะนั่งข้างในได้เวลาที่ลมมันพัดแรงนะคะ หรือว่าอากาศเย็นก็จะทำให้ใน ตู้นอนเราอะอบอุ่นเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ เนี่ย ติดตั้งง่ายมากเลยอะ เหมือนจะเป็นเหมือนเขาเรียก ตีนตุ๊กแกอะค่ะ ติดทุกมุมเลย นี่คือภาพที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะเลย เป็นไงล่ะ กิจกรรมคืนนี้ไม่มีอะไรมากก็ทักทายพบปะสังสรรค์นะคะ เล่นเกมกันนิดหน่อย อันนี้เป็นอาหารเช้าของวันที่2นะคะ คุณพอทำให้ เพิ่งเคยกินครั้งแรกก็อร่อยดี แต่ทานไม่หมดนะ ทำให้เยอะเกิน อาหารเช้าสไตล์ออสซี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะ เทสไวน์กันในช่วงบ่ายนะคะ ระหว่างนี้ก็ไปแวะชม รถบ้านของคนอื่นเขาบ้างนะ มีแต่คันสวยๆเก๋ๆ แล้วก็เจอคนที่เขาเอาสุนัขมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นสุนัขเล็ก3ตัวน่ารักน่ารัก แล้วก็ไปเจอ สุนัขตัวใหญ่อีก3ตัวอีกนะคะ อีกเจ้าหนึ่งก็น่ารักเหมือนกัน เขาตั้งแคมป์เล็กๆให้หมาเขาด้วยนะ แล้วก็จะมี เพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ เขาเป็นรถรุ่นนี้ค่ะ XL 13 นะคะ คันค่อนข้างใหญ่มีห้องน้ำด้วย เขาให้ถ่ายข้างในด้วยน่ารักมาก นี่ถึงตอนที่เราเทสไวน์กันแล้วนะคะ เป็นไร่ไวน์แบบโฮมเมดนะคะ อยู่น่าจะไม่ไกลจาก แคมปิ้งของเรานะคะ วันนี้มีให้ชิมถึง 14 อย่างนะคะ ก็ชิมกันจนเมาเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งไวน์ขาว ไวน์แดง sparkling นะคะ เขาก็จะมี รายละเอียดของ แต่ละขวดนะคะ แล้วก็อธิบายก่อน ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ชิมอย่างเดียว เน้นชิมนะคะ บางอันก็รสชาติใช้ได้เลยอ่ะ นี่ก็ชิมจนมึนไปหมดแล้ว แล้วก็นั่งกลางแดดด้วยนะคะ ทุกคนก็ enjoy กันมาก ใช้เวลาชิมประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ระหว่าง ชิมไปเขาก็จะเล่า ประวัติความเป็นมา การบ่มจากอะไร นู่นนี่นั่นนะคะ จับใจความอะไรไม่ค่อยได้ เน้นดมและดื่มอย่างเดียวนะคะ <laughs> สนุกสนานกันไป คืนนี้ก็เมาไวน์ไปเลยนะคะ ตั้งแต่บ่าย ต่อค่ำก็ดื่มไวน์กันต่อ นี่เราก็สั่งเหมาไปอีก 6 ขวดนะคะ กลับบ้าน นี่ก็รอช่วงเย็นนะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมทำอาหารด้วยนะ ทำอาหารไปเหมือนไปแข่งกัน เหมือนไปโชว์แหละว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะ ในรถ camper ของเราจริงๆทำได้หลายอย่างเลย แต่วันนี้คุณพอเขาเลือกทำ เขาเรียกว่าเหมือนอาหารยอดนิยมของชาวออสซี่เนาะ เรียกว่า cough loaf นะคะ ก็เป็นเหมือนขนมปังก้อนใหญ่ๆอ่ะ แล้วเราก็มาเจาะเอาตรงกลางออก แล้วก็ทำไส้ ไส้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชีส ครีมชีสต่างๆนะคะ จำไม่ได้ว่ามีส่วนผสมวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ก็เพราะคุณพรเป็นคนทำเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลืออยู่ห่างๆ มีลืมด้วยนะ จริงๆเราลืมครีมชีสนะ อันนี้คือของเพื่อนบ้านนะคะ เขาแบ่งปันมาให้น่ารักมาก ขนมที่เราเจาะออกนะคะ ขนมปังตรงกลางที่เราเจาะออกไม่ได้ทิ้งนะคะ เราจะเก็บเอาไว้ หลังจากที่ทำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขนมที่เราเจาะออกนี่แหละ เป็นเหมือนตัวดิปอะ มาจุ่มนะคะ กินไส้นะคะ รวมถึงตัวก้อนขนมปังที่เหลือทั้งหมดด้วยก็ทำเป็นตัวเหมือนขนมปังดิปอะ แล้วก็จุ่มไส้กินไปนะคะ ก็อร่อยดีไม่ได้เลี่ยนนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเลี่ยนมาก แต่พอกินจริงแล้วโอเคอะ อร่อยเลย ไม่ได้รางวัลนะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันกันหลายบ้านเลยที่เขาส่งมา แล้วก็เอ้ยแต่ละบ้านอร่อยจริงๆ เป็นอาหารที่เราก็ไม่คุ้นเคยเนาะ คนไทยก็จะกินอาหารไทยๆของเราไปนี่ก็ออสเซียก็จะมีอาหารพื้นบ้านของเขาอะ พื้นเมืองของเขาก็มีให้หลากหลายนะคะ แต่ไม่ทันได้ถ่ายรูปมาเสียดายมากเลยอะ เพราะว่ามัวแต่ชิมไง กรรมการก็มี3ท่านนะคะ มีแต่เด็ก วัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ เป็นคณะกรรมการนะคะ หลังจากชิมอาหารกันเรียบร้อย เราก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟนะคะ ดูหนังกันไป วันนี้จะเป็นวันที่เหมือนฉายหนังกลางแปลงอะ เขาก็จะมีหนังให้เราดูนะคะ นั่งดูกันไปหนาวกันไป ใครหนาวก็ลุกไปผิงไฟกันนะคะ กิจกรรมน่ารักดีอะ เหมือนสมัยเป็นลูกเสือเนตรนารีอะไรเงี้ย กลางคืนมีกิจกรรมรอบกองไฟ วันนี้ก็ดูหนังฟังเพลงกันไปนะคะ นั่งเมาท์มอย ใครอยากดื่มอะไรก็หิ้วมาเองนะคะ นั่งดื่มกันไป หนังก็ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เพราะว่าเมาไวน์กันหัวทิ่มกันหมดแล้วนะคะ ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้มีรถ เหมือนเป็นรถเครื่องดื่มนะคะ อันนี้มาจำหน่ายเนาะ ก็จะมีพวกกาแฟ มิลค์เชค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติค่อนข้างดีเลย เราลองแหละ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำ จริงๆแล้วมีกิจกรรมเล่นน้ำกัน แต่ว่าน้ำค่อนข้างเย็นมาก เอาจริงๆว่าไม่สามารถลงไปเล่นได้นะคะ อุตส่าห์เตรียมเรือ แล้วก็เตรียมเวทสูทนะคะ เหมือนชุดว่ายน้ำแหละ มา แต่ว่าไม่สามารถลงเล่นได้จริงๆ ก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่ของ MDC นะคะ ลงไปเล่นน้ำโชว์ เล่นไปก็หนาวไปนะคะ เห็นแล้วก็สงสารซะเหลือเกินนะคะ แต่น้ำเอาจริงๆน่าเล่นมาก แต่น่าจะเหมาะกับช่วงซัมเมอร์มากกว่า อีกสิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็คือการได้เดินดู camper รุ่นต่างๆ หลายคนตกแต่งเพิ่มฟังก์ชัน หรือปรับปรุงภายในเองนะคะ ได้แรงบันดาลใจกลับมาเต็มๆ ว่ารถคันเล็กๆ ก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการใช้งานได้อย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ ทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆ สารพัดชีสนะคะ กินอร่อยดีอะ แต่บางชีสเราก็เป็น แหวะๆนิดนึงเนาะ แต่ตัวที่ชอบเราชอบตัวชีสสีส้ม แต่ตัวนี้ก็อร่อยตัวที่เป็นก้อนกลมๆที่คุณพอตักให้ แต่มีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็น ชีสที่เป็นเหมือนแบบขึ้นรานะ อันนั้นฝรั่งชอบกันมากเลย แต่เราเฉยๆอะเราชอบ สีส้มมากกว่า นี่คือคืนสุดท้ายนะคะ ทาง MDC นะคะ เขาจะมีรถบ้านนะคะ มาแจกอาหารให้ด้วยนะ จะเป็นแนวแบบเบอร์เกอร์นะคะ มีเนื้อมีหมูให้เลือก รสชาติดีเลยแหละ อร่อยเลย ไฮไลท์ของงานนะคะ ก็คือได้อิ่มอร่อยร่วมกัน แล้วก็มีการแสดงดนตรีสดนะคะ เพลงมันมาก ทุกคนออกไปเต้นกันสนุกสนานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มา แคมปิ้งแบบนี้ก็จะเป็นวัยเกษียณนะคะ แล้วก็มาเป็นคู่น่ารักมาก บางคนอายุแบบ 70 กว่า 80 นะคะ มาเป็นคู่ก็ยังออกไปเต้นกันแบบสนุกสนาน น่ารักอ่ะ ทริปนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การไปตั้งแคมป์ธรรมดานะคะ แต่คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MDC ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แลกเปลี่ยนความรู้และสนุกไปพร้อมกับทุกกิจกรรมนะคะ กลับบ้านด้วยความอิ่มเอมใจ เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ และแน่นอนว่าจะรอคอยการเจอกันอีกครั้งใน MDC Muster ครั้งต่อไป ระหว่างทางกลับบ้านเราก็แวะชมนะคะ แคมเปอร์ หรือแคมปิ้งระหว่างทางนะคะ ซึ่งน้ำเยอะมาก เพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบนะคะ น้ำจะขึ้นเยอะมาก แต่บรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะ สามารถแวะจอดเที่ยวได้ แวะชมถ่ายรูปอะไรได้เยอะแยะเลย ประทับใจจริงๆเลยครั้งนี้ ฤดูร้อนจะเต็มเลยนะคะ คนช่วงนี้เป็นฤดูยังหนาวอยู่เนาะ คนเลยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ฤดูร้อนเห็นว่าจองเต็มแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ว่าเราจะไปแคมปิ้งที่ไหนกันอีก รอชมนะ สวัสดีค่ะ